Girls don't speak English, they don't really like foreigners, and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English.
ผู้หญิงของไทยไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าชาวต่างชาติก็จะพูดภาษาไทยเอง
<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์กันนะครับผม วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับ คือเนื้อหาในคลิปนี้ก็ตามคลิปที่ผมให้คุณดูในตอนเริ่มต้นนะครับผม บอกคำเดียวว่ายับเยินหมดแล้วนะใหญ่ฟิลิปปินส์ปินอยเอ๋ย <laughs> ถ้าคนเขาจะรักเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ถึงอีกฝ่ายเองนั่นแหละครับ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ทำตัวดีๆ เลิศๆก็พอแล้ว เดี๋ยวผู้สนใจ ผู้ก็จะเข้าหาเองแหละครับ <laughs> แต่ก็น่าก็เข้าใจแหละครับว่า ชีวิตในสังคมฟิลิปปินส์เนี่ยมันลำบาก เลยต้องฝึกภาษาอังกฤษให้ได้ เพื่อจับผู้ให้เป็นผัวนะ สิ่งนี้ใครๆก็รู้ดีใช่ไหมล่ะครับ แต่พอเห็นสาวไทยที่แบบ ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายนัก แต่ ผู้เนี่ยก็พยายามเข้าหาซะเหลือเกินนะฮะ โอ้ย คงเกิดความอิจฉาละมั้งนะฮะ เลยทำคลิปออกมาล้อเลียนหญิงไทยอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะ สงสัยจะคันนะฮะ <laughs> คันหน้าคันหลังล่ะ <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวคลิปแดง <laughs> ก็คงแบบ นีดแหละ นีดของขาวแหละ ดูเพื่อนเราทำหน้าในคลิปสิ โอ้ย เป็นตาซังคัก แหม <laughs> คิดว่าตัวเองสวยเลิศประเสริฐศรีมณีเจ็ดแสงแหละ นะ ตามนั้นแหละครับ พฤติกรรมเนี่ย พฤติกรรมที่ไม่น่ามองเนี่ย แสดงออกไปแล้วเนี่ย แถมพูดภาษาอังกฤษอีกด้วยนะ คนเขาก็เห็นพฤติกรรมของแม่ใหญ่เนี่ยไปทั้งทั่วโลกแล้วแหละนะ <laughs> ก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันดีกว่านะครับผม ว่าพวกเขาเห็นพฤติกรรมของแม่ใหญ่ปินอยเนี่ย เขาจะคิดเห็นกันยังไงบ้าง ไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ จากชาวอินโดนีเซีย ตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ดูไบ ชอบคนไทยนะ ชอบทัศนคติของพวกเขา ความใส่ใจผู้อื่น และการไม่เห็นแก่ตัวเลย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ถ้าเขารักจริง เขาจะพยายามเอง ไม่ต้อง present อะไรให้มาก คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ในฐานะคนอเมริกัน ฉันมักจะถูกเข้าหาจากสาวฟิลิปปินส์เพื่อขอเงิน เพราะพวกเขาพูดภาษาอังกฤษได้ บ่อยครั้งที่ได้ยินคำว่า ช่วยหน่อยได้ไหม ลูกฉันป่วย แม่ฉันแก่แล้ว ทำไมประโยคนี้มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ว้าว รูปงามนามเพราะใจประเสริฐ คุณตอบได้โดนใจมาก ได้ใจคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ พวกเรารักคุณ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ฉันเชื่อว่าทั้งคนไทยและฟิลิปปินส์ต่างก็มีความงามที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีความจำเป็นต้องนำมาเปรียบเทียบกัน เพราะแต่ละคนล้วนมีลักษณะและเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ใช่ค่ะ ถ้าผู้ชายรักผู้หญิงคนหนึ่งมากพอ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเข้าใจเธอ เพราะเขารักเธอจริงๆ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม เธอบอกว่าฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษ แล้วเธอคิดว่าภาษาอังกฤษของพวกตนเนี่ยดีหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ในฐานะคนฟิลิปปินส์ สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับประเทศของฉันคือ การมี EQ ที่สูงที่สุดในโลก ความงามทางกายภาพเป็นเรื่องที่มองได้หลายมุม หยุดเปรียบเทียบเธอ ก็อาจจะจริงนะ เพราะว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยต้องอพยพเล่ร่อนไปอยู่ในประเทศอื่น ก็ต้องมี EQ เพื่อเข้ากับคนอื่นได้ดี แต่ก็ไม่รู้ว่า IQ เนี่ยจะเยอะแค่ไหน โอ๊ยลืมไปเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้ต่างกับ <laughs> นะ ไม่ต่างกับคนนั้นน่ะ ประเทศนั้นน่ะ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม เคยไปเที่ยวฟิลิปปินส์มาแล้ว เทียบไทยไม่ได้จริงๆ ผู้หญิงไทยน่ารัก อ่อนโยน และมีวัฒนธรรมที่ดีเยี่ยม คนไทยมีจิตใจดี บ้านเมืองก็สะอาด และเจริญมากๆ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ไม่มีการแสดงความเกลียดชังที่นี่หรอก คนฟิลิปปินส์และคนไทยเราก็เหมือนเพื่อนรักกัน เรามักจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา แต่สุดท้ายเราก็ยังรักกัน เมื่อไหร่ที่ประเทศอื่นเนี่ยมาโต้เถียงกับประเทศใดประเทศหนึ่งของเรา เราก็จะช่วยกันสู้กลับเสมอ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ไม่ต้องพยายามพูดให้ตัวเองดูดี เพื่อให้ชาวตะวันตกมองคนไทยแย่ แต่เขาชอบน้ำใจและความยิ้มแย้มเป็นมิตรของคนไทย อยากจะบอกแค่นี้ ถ้าอธิบายมากกว่านี้จะกลายเป็นการด่าประเทศฟิลิปปินส์ ฝากให้คิด คอมเมนต์ถัดมากัน ฉันชอบความคิดของคุณ ภาษาไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดสินว่าผู้หญิงไทยไม่ดีได้ เพราะทุกคนมีคุณค่าและความงามในแบบของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ การเปรียบเทียบผู้หญิงไทยทั้งหมดกับผู้หญิงฟิลิปปินส์ทั้งหมด ไม่เพียงแค่ไม่ยุติธรรม แต่ยังเป็นการลดทอนคุณค่าไปด้วย คุณลักษณะทางบุคลิกภาพ ค่านิยมและพฤติกรรมของแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติหรือวัฒนธรรมใดๆก็ตาม ทุกคนถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ การเลี้ยงดู และการเลือกทางชีวิตของตัวเอง การทำความเข้าใจโดยการเหมารวม เป็นการมองข้ามความหลากหลาย และความเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้แต่ละคนพิเศษ การหลีกเลี่ยงการใช้แบบแผนหรือการเหมารวม จะช่วยให้เราได้รู้จักใครสักคนในแบบที่พวกเขาเป็นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ใครจะไปแคร์สำเนียงตากะล็อกล่ะสาว คอมเมนต์ถัดไป คนไทยอาจจะไม่เก่งในการพูดภาษาอังกฤษ แต่คนไทยแสดงออกด้วยใจและการกระทำที่จริงใจมากกว่าคำพูด เพราะคำพูดที่ดีอาจดูดี แต่ถ้าขาดความจริงใจ มันก็อาจจะล่มสลายไปได้ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ไปลองฟังกันดูครับ ฉันเป็นชาวอินโดนีเซียที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรมา 25 ปี และเพื่อนส่วนใหญ่ของฉันเป็นผู้หญิงไทย แม้ว่าจะมีเพื่อนฟิลิปปินส์บ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่เหมือนเพื่อนคนไทยเลย ผู้หญิงไทยเป็นคนใจดี ใจกว้าง และใส่ใจผู้อื่นเสมอ ไปที่คอมเมนต์ต่อมากันครับ ว้าว ความเกลียดชังมันชัดเจนจริงๆ จากการแสดงออกจากสีหน้าของเธอ ถ้าผู้ชายรัก เขาจะเรียนรู้ภาษาของคุณ และตกหลุมรักกับวัฒนธรรมของคุณเอง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม เนื้อหาของเธอนั้นมันไร้สาระจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาไปลองฟังกันดู ฉันเกลียดจริงๆ กับการดูถูกผู้หญิงไทยจากผู้หญิงฟิลิปปินส์แบบนี้ มันทำไมกันนะ ประเทศของฉันไม่เคยถูกล่าอาณานิคมเลย ดังนั้นเราจึงไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาอื่นมากนัก มันแย่จริงๆ แต่เด็กไทยตอนนี้เก่งขึ้นแน่นอน พวกเขาพูดภาษาอังกฤษได้โดยไม่มีสำเนียงไทยเหมือนเมื่อก่อน เราคงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในอีก 10 ปีข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันคิดว่าเธอควรฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษนะ เพราะมันฟังดูขำๆ คอมเมนต์ต่อมาครับผม นี่แหละนะ อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ให้คนชาติอื่นออกมาปกป้องคนไทยเอง อยู่สวยๆ สวยขึ้นแบบตะโกน <laughs> คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันครับ ฉันรักชีวิตในประเทศไทยและคนไทยโดยเฉพาะผู้ชายมีความอ่อนโยนและอบอุ่น ต้อนรับอย่างจริงใจและซื่อสัตย์ ประเทศนี้มีเจ้าหน้าที่สนามบินที่น่ารักมากๆซึ่งต่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินมะนิลาที่มีข่าวว่าผู้คนของสูญหายระหว่างการเปลี่ยนเครื่อง คอมเมนต์ถัดไปกันเลยนะครับ ขอเตือนหน่อยว่าวิธีการพูดของคุณก็คือการแสดงออกถึงตัวตนของคุณนะ คอมเมนต์ถัดมาฉันรู้สึกอายแทนผู้หญิงคนนี้ที่พูดคำพูดแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เธอดูดีขึ้นเลย และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยนะครับ ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์แต่รักคนไทยมาก เราได้พบเพื่อนชาวไทยหลายคนในประเทศของคุณ และมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะฉันได้เรียนคลาสทำอาหารไทยที่กรุงเทพในปีนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในความฝันของฉันทุกเมนูที่ทำออกมานั้นยอดเยี่ยมมากตอนนี้ฉันถือว่าไทยเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของฉันเลย สามารถไปเที่ยวได้ตลอดเวลาขอบคุณมาก โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยโอ้ รู้สึกดีนะที่ชาวต่างชาติเห็นผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนน่ารักแล้วก็ น่าค้นหา <laughs> น่าเรียนรู้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยกย่องสาวไทยในมุมที่ดีนะ รู้สึกดีนะรู้สึกแทนผู้หญิงไทย และผมก็คิดว่าสาวไทยก็น่ารักจริงๆตอนอารมณ์ดี <laughs> ตอนอารมณ์โกรธโคตรน่ากลัวเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเค เราเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับที่ต่างเข้ามาชื่นชมแล้วก็ ตอกว่า สาวปินอยคนนี้ไปอย่างเจ็บแสบ ไม่มากก็น้อยนะ ก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณ อะไรต่างๆนานานะฮะ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็จะพยายามทำให้นะครับผม <laughs> คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ